โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยเนี่ยผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะแล้วก็นะผมโปรโมชั่นนะผมก็ตามนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ ไอ ดี ก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ก็นะผมก็ลองมาดูกันนะทุกคนสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมไปที่เติมโค้ดเลยครับแล้วก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยเนาะแล้วก็กดตรวจสอบพี่ได้เท่านี้นะทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะนี่ทุกคนมันได้จริงไว้แล้วก็นะผมสำหรับวันนี้นะผมพี่จะมาเอาเป็น ไอ ดี หัวบาวันให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนนี่ฮะโอเคโอเคผมพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะเป็น ไอ ดี หัวบาวันนะเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปโอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี หัวบาวันนะทุกคนก็นี่ครับผมก็จะเป็นหมัดหมัดไฟนะทุกคนแล้วก็นะครับผมแล้วก็จะเป็นเสื้อ potential กางเกงเป็นเกงปีกนกสีฟ้านะครับทุกคนนี่ฮะแล้วก็มีตาอัศนีด้วยนะครับทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ที่แบบนี้นะเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองไปจัดกันดูนะทุกคนแล้วก็นะผม ไอ ดี นี้มีปืนอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกด้วยนะทุกคนก็นะครับผมโคตรโคตรคุ้มเลยนะทุกคนนี่ฮะสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ลองลองไปจัดกันดูนะทุกคนที่ว่ามันคุ้มมากๆเลยนะทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ